วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ผอ.สพป.narathiwat2 มอบหมายให้ นายพิรมจินทาดา รองผอ.สพป.narathiwat2 เป็นประธานเปิดกิจกรรมระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ภายใต้ชื่อ ปันน้ำใจให้น้องทรายขาว ณ โรงเรียนวัดทรายขาว ตำบลไพรวัน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส โดยมีนายอรุณขีดาโอ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทรายขาว ให้การต้อนรับและกล่าวรายงาน ทั้งนี้มีนายนุกูลชูนุ้ย รองผอ.สพป.narathiwat2 รวมถึงคณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูของโรงเรียนในสังกัดสพป.narathiwat2 และคณะเจ้าหน้าที่ในสำนักงาน ไปร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ ก็เพื่อเป็นการจัดหาทุนในการก่อสร้างอาคารโรงอาหารและห้องสมุดของโรงเรียนวัดทรายขาว ซึ่งยังขาดงบประมาณอีกจำนวนมาก อีกทั้งเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างหน่วยงาน ชุมชน และองค์กรต่างๆ ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาร่วมกัน ตามแนวคิด คือ ร่วมคิด ร่วมสร้าง และร่วมใช้ อันหนึ่ง ในการจัดงานครั้งนี้ยังได้มีการแสดงความสามารถบนเวที การจับรางวัลมัจฉานำโชค การแสดงความสามารถด้านการงานพื้นฐานอาชีพของนักเรียนและผู้ปกครอง
น้องปักบุกเสาเก้า ครูประชาบาล ดอกนี้ไม่เคยมี ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสำหรับอะไรครับ